แล้วที่จังหวัดอุดรมีชัยครับ ตกค่ำคืน หมาหอนสนั่น
กูก็ว่าสินอนแล้วกูว่าสิบ่เว้าอิหยังแล้ว แต่แบบว่ากูไปเห็นข่าวว่า อั่น แร้งกับอีกาบินส่วนกันอยู่ภูมะเขือ สูเป็นหยังเขาคือบ่รับความจริงแหน่วะ
ยิ่งฟังข่าว ก็ยิ่งน่าสงสาร ทหารเขมรนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าทางฝั่งเขมรเองนะคะ ปล่อยปละละเลยทหารเขมรแบบบ่สนใจใยดีนะคะ ล่าสุดนะคะ ทางฝั่งทหารเนาะและก็ ที่ได้สูญหายไปตั้ง หก พันเจ็ดร้อย กว่านายนะคะ ยังบ่สามารถติดต่อได้จนกระทั่งนะคะ ชาวกัมพูชานะคะ ออกมาประท้วงแต่สุดท้าย นายกัมพูชา นะคะ บอกว่าจะตามจับบุคคลที่ออกมาประท้วงและออกมา ถาม โซเชียลว่า ลูก เขาญาติพี่น้องของเขา หายไปไหนทำไมติดต่อไม่ได้นะคะ ทุกท่านค่ะ โอ้โห เพราะว่าเหตุการณ์สู้รบกับไทยนะคะ ทางฝั่งไทยนี่นะคะ ทหารทางไทยนี่ เสียชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบกับฝั่งกัมพูชาเนี่ยหรือว่า อาเขมรนี่นะคะสิบห้านายเท่านั้นนะคะ ก็เป็นข่าวยืนยันชัดเจนจากทางฝั่งไทยนะคะ แต่ว่าทหารเขมรเนี่ยเขาบอกว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์เนี่ย แค่ห้ารายเท่านั้นค่ะ แค่ห้ารายนะคะ แต่ว่า อ่ะ สูญหายนะคะ แต่ว่าสูญหายเนี่ย หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นายและหายไปไหนหมดทุกคนค่ะ คนไทยรู้ทั่วโลกรู้ค่ะ แต่คนเขมรด้วยกันนี่บ่ฮู้นะคะ หนำซ้ำนะคะ คนใหญ่คนโตทางเขมรเนาะ โดยเฉพาะนางงามนี่แหละพี่น้องค่ะเนาะ นางงามนะคะ คนดังนี่แหละ
ทหารเขมรเริ่มเน่าแล้วครับ
มันน่าจะเน่าหมดแล้วแหละ ดูอีกา บินวนๆอยู่ขนาดนี้ นะดูดิ
โดนพิษปืนใหญ่เข้าให้
กา วนๆอยู่ขนาดนี้ เริ่มเน่าแล้ว
แล้วที่จังหวัดอุดรมีชัยครับ ตกค่ำคืน หมาหอนสนั่น
กูก็ว่าสินอนแล้วกูว่าสิบ่เว้าอิหยังแล้ว แต่แบบว่ากูไปเห็นข่าวว่า อั่น แร้งกับอีกาบินส่วนกันอยู่ภูมะเขือ สูเป็นหยังเขาคือบ่รับความจริงแหน่วะ ทหารมันทหารกัมพูชามันตุยเย่อยู่หั้นหลายแรง แล้วมันแฮ่งหลายมื้อมันแฮ่งเน่าแฮ่งเหม็น แล้วบ่ยอมรับว่าทหารเจ้าของตุย แล้วสูคือบ่มาเอาซั้นสูก็มาขนไปเงียบเงียบเป็นหยัง สูเบิ่งขนาดลูกเมียเขาก็ตามหา โอ้ย สู อีมาลีแม่งกอกโคกมันคือแบบว่าตอแหล
ในโซเชียลนี่แหละในหรือว่าในประเทศของเขาที่คนเขมรด้วยกันเองเนี่ยให้การสนับสนุนนะคะให้การสนับสนุนเขาแต่เขาดันบ่พูดถึงนะคะบ่เว้าถึงทหารที่เสียหายนะคะทุกคนหรือว่าที่สูญหายไปตั้ง หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นายนั่นนะคะน่าสงสารสุดสงสารสุดเวทนาจริงๆนะคะทุกคนค่ะทำไมเขาไม่พูดถึงเลยและได้แต่บอกว่าเขาได้รับผลกระทบหนักจากการที่ฝั่งไทยเนี่ยอ่าต่อต่อสู้กับฝั่งไทยนะทุกคนกับการที่ฝั่งไทยเนี่ยยิง เอฟ สิบหก ถล่มเขาเขาบอกว่าเขาเสียหายหนักจนกระทั่งนะคะอยากจะประกาศให้โลกรู้นานาชาติรู้ว่าไทยเนี่ยรังแกเขาแต่ทำไมเขาถึงไม่พูดถึงทหารที่สูญหายไปนะคะเขาหลอกคนของเขาเองพี่น้องค่ะน่าสงสารน่าเวทนาจริงๆเนาะคือยิ่งฟังข่าวนะคะก็ยิ่งสงสารคนเขมรมากๆเลยที่มีอ่าบุคลากรแบบนี้นะคะทุกคนคะหรือว่ามีผู้ใหญ่ผู้โตแบบนี้เนาะเป็นมีผู้นำที่นี่โดยเฉพาะนะคะเขาได้ออกมาเว้านะทุกคนนะคะได้ออกมาพูดเนาะได้ออกมาบอกว่านะคะเขาบอกว่าศพแค่ไม่กี่พันศพนะคะนายของเขานะคะบ่สนใจอยู่แล้วนะทุกคนคือไม่สนใจอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องนะคะเมียรออยู่บ้านเริ่มถามหากันแล้วปกติทหารเขมรติดติดโซเชียลถ่ายรูปตลอดเวลาลงตลอดเวลาอัปเดตทุกชั่วโมงแต่ตอนนี้เงียบหายไปชีวิตของคนเขมรไม่เท่ากันจริงๆนะคะทหารไทยสมเกียรติสมศักดิ์ศรีต่างจากทหารเขมรที่แทบจะไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีให้เลยนะคะทุกคนค่ะเนาะเอาไปรบเอาไปเป็นแนวหน้านะทุกคนเอาไปเป็นอ่าแนวหน้าเพื่อที่จะเอาไปเป็นรั้วของชาตินะคะแต่สุดท้ายนะคะตายแบบนาอนาถทางฝั่งไทยเนาะภูมะเขือเนาะทุกคนทางอุดรทางสถานที่ต่างๆที่เกิดเหตุเนาะทุกคนคนไทยเนาะเสียงหมาหอนสนั่นทุ่งนะน้องแพรวาบอกเลยว่าน้องแพรวาเชื่อถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุกคนหมามันจะหอนและที่สำคัญเด้อค่ะ อีแร้งอีกาเด้อสิบอกให้โดยเฉพาะอีกาเนี่ยเป็นโตหลักเลย อีกานี่เป็นโตหลักเลยนะ เวลาที่มีคนเสียชีวิตแค่หนึ่งคนนี่โอ้ยอีกาเนี่ยพอมันอยากจะแบบบินหวนเลยนะทุกคนเป็นอย่างน้องแพรวาคือ ฮู้ลึก ซึ้งถึงจุดนี้เพราะว่า เถียงนาของน้องแพรวาน่ะมันใกล้กับป่าช้าทุกคนจ๋าอันนี้เนาะสิให้เบิ่งเนาะนี่เลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือใกล้กับตรงนี้เลยทุกคนจ๋า เนาะเวลาแต่ก่อนนี่บัดนี้เพิ่นผัดเอามาแบบว่า สาธุว่าเนาะบ่ได้เว้าขวัญเด้อจ้ะเนาะบ่ได้เว้าถึงบ่ได้ต้องมาหาแพรวาเด้อ คือ อ่าเอาไปเอาไปจูดกลางแปลงเนาะแบบว่ายังจูดกลางแปลงเลยและเวลาที่เฮาสิเอาไปจูดนี่พี่น้องเอ้ยอยู่ในกลางป่าเนาะเสียงนกเสียงกานี่เสียงแร้งนี่โอ้ยโดยเฉพาะกานี่มันบินมันฮ้องคือจั่งว่ามันสิแบบ คือจั่งแบบโอ้ยสิเอาแบบคือจั่ง สุดๆอ่ะ และก็ คือหมานี่ปกติมันก็หอนอยู่แล้วเนาะแล้วมันก็หอนคักขนาดหอนจนแบบโอ้ยเทิงหอนเทิงเห่าว่าซั่นทุกคนบ่ได้หลับบ่ได้นอนอันนี้คือเหตุการณ์จริงเลยแหละ บอกเลยนะคะว่าฟังข่าวแล้วก็แบบน่าแบบสงสารมากๆสุดเวทนาเนาะโอ้คนเฮานี่สิเฮ็ดคือชีวิตบ่มีคุณค่าอิหยังเลยเนาะ เฮ็ดคือชีวิตบ่มีคุณค่าอิหยังเลยนะทุกคนเอ้ยเห็นแล้วแบบสุดยอดความเวทนาน่าสงสารเนาะ คือ เอาจริงๆนะสถานการณ์ตอนเนี้ยยังมีเบาะแสอีกอยู่ว่าว่าฝั่งเขมรเนี่ยจะบ่ยอมไทยเนาะจะบ่ยอมไทยเด็ดขาดนะคะจะยังสู้รบกับไทยอีกนะจะบ่ยอมสูญเสียแบบนี้ไปเปล่าๆและจะบ่ยอมให้ตัวเองนี่ถูกประณามว่าเป็นคนบ่ดีเนาะอาจจะบ่ยอมว่าเป็นคนบ่ดีเพราะว่าเพิ่นได้เปิดหลักฐานชัดเจนนะเด้ว่าตอนแรกเพิ่นก็ยิงมาฝั่งไทยก่อนเนาะถล่มทั้งฝั่งไทยก่อนทีนี้บ่อยากเสียหน้าติบ่อยากเสียหน้าติอับอายเนาะอับอายขายขี้หน้าแถมยังมีภาพในโซเชียลสนั่นทุ่งเนาะโอ้ยการกระทำของเพิ่นนะคะและนางงามทั้งหลายแลออกมาต่อต้านเนาะออกมาเข้าข้างเพิ่นสุดท้ายก็ก้มกราบแทบบ่ทันนะคะขอร้องโซเชียลนะคะขอร้องคนไทยหรือว่าขอร้องชาวเน็ตว่าบ่ต้องเฮ็ดแบบนี้อีกแล้ว ทุกคนค่ะเอาจริงๆนะปัจจุบันนี้นะทุกคนค่ะเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นนี่ โอ้ยปิดบ่มิดแน่นอนค่ะปิดบ่มิดเลยบ่ว่าสิเป็นเรื่องหยังก็แล้วแต่ปิดบ่มิดเนาะจั่งใดความจริงก็คือความจริงนี่ล่ะคือ เป็นภาพรวมและยุคสมัยนี้นะคะปัจจุบันเนี่ยเนาะเทคโนโลยีมันพัฒนาไปไกลเกินอันควรนะคะล้ำสมัยขนาดเลยล้ำสมัยแฮงเนาะเห็นอีหยังน้อยนึงนี่ก็ออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยคือเห็นแล้วแบบ สุดๆอะเนาะ เห็นคลิปที่คนไทยเพิ่นบอกว่าโอ้ยเสียงหมาดังสนั่นทุ่งนี่แพรวานึกถึงภาพเหตุการณ์นั้นเลยและคิดเบิ่งว่าคนบ่แม่นจำนวนน้อยๆนะทุกคนค่ะขนาดแค่ป่านี่เฮายังหาแบบว่าต้นไม้ใบไม้บ่ได้เลยและบุคคลที่เสียหายนะคะหรือสิสูญหายน่ะมันจะหาเห็นบ่ค่ะคนเด้อค่ะเด้อแบบเนื้อหนังมังสาของเฮามันอ่อนแอเนาะ ขนาดแบบว่าถืกไผ่น้อยนึงนี่ก็ลวกก็ไหม้ล่ะนะทุกคนค่ะและอันนี้ไปถืกสะเก็ดแบบว่ายิ่งใหญ่อะโดยเฉพาะมีมีต้นไม้เนาะที่แบบว่า ได้แบบว่าอ่ามากระทบแรงกระทบอะทุกคนเป็นต้นไม้ใหญ่หรือว่าต้นไม้น้อยหรือว่าเป็นต้นไม้ตายหรือว่าต้นไม้ที่บ่ตุยแล้วหันมันก็ โอ้ร่วมกันไปเลยนะที่นี่ก็คือแจบในบอนเดียวเลยแล้วก็เขาก็บ่ยอมที่จะมาสนใจเลยคือปล่อยให้แบบเป็นแบบว่า ปุ๋ยเป็นหยังไปเลยบ่สนใจอะดีคือฟังแล้วโอ้สุดยอดความสลดใจนะคะทุกคนทุกท่านจ๋าเนาะใน ความคิดของเฮาที่เฮาเป็นแบบว่าว่ามนุษย์คือกันเว้าง่ายๆซะมีชีวิตจิตใจเนาะมีอ่าอ่าธาตุทั้งสี่คือกันเนาะดินน้ำลมไฟนะคะเพราะว่ามันต้องมีความรู้สึกไปทั้งทิศทางเดียวกันแต่พอว่ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้โอ้ยสุดยอดเลยนะคะ คือหลายๆคนที่เพิ่นบอกว่าโชคดีมากๆเลยที่เกิดมาเป็นคนไทยนะคะเวลาที่ ในยุค สงครามนะทุกคนค่ะในยุคปัจจุบันนี้หรือว่ายุคที่จะทำสงครามเนาะก็โชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทยค่ะเขาจะ รวมตัวกันเพื่อที่จะปกครองประเทศของเขานะคะบางคนบอกว่าบ่อยากเกิดเป็นคนไทยเลยวุ่นวายนะคะคนไทยมีแต่การขัดแย้งกันเขาจะขัดแย้งในประเทศของเขาแต่เขาจะไม่ยอมให้ประเทศอื่นมารังแกเขานั่นคือคนไทยนะคะทุกคนค่ะมันก็ดีอยู่แล้วนะทุกคนเราจะไม่ให้คนอื่นมาล้ำเส้นเรานะคะประเทศอื่นชาติอื่นไม่ยอมให้เขามาล้ำเส้นเราแต่ว่าเราในประเทศต้องเคลียร์กันเองต้องจัดการกันเองนะคะทุกคนค่ะ นั่นคือการเป็นผู้นำนะทุกคนค่ะอย่างเช่นเนาะยกตัวอย่างถ้าเรามีปัญหาในครอบครัวเราจะให้คนอื่นมาช่วยแก้ปัญหาไหม ไม่ค่ะถ้าเราให้คนอื่นมาช่วยแก้ปัญหาปัญหามันก็ยิ่งเพิ่มไปเรื่อยๆ เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะครอบครัวของเราเองอย่างเช่นคนไทยค่ะเขาจะบ่ยอมให้คนอื่นมาลุกล้ำแล้วก็มาเพิ่มปัญหาให้กับเขานะคะเขาจะช่วยกันแต่เวลาที่มีปัญหาในบ้านของเขาเขาจะจัดการกันเองนะคะทุกคนค่ะไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนะคะทุกท่านค่ะโอเคแล้วจ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้าน้องแพรว่าก็ต้องขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยจ้าค่ำมืดแล้วดูแลเบิ่งแยงสุขภาพนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ